นั่นเจ้าคิดจะทำอะไรกับลูกชายของข้ากัน ถอยไปซะ ทำอะไรอย่างนั้นหรอ นี่มันคือการต่อสู้ชีวิตและความตาย คนที่รอดมีได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ข้าก็แค่จะทำตามกฎของนิกายก็แค่นั้นเอง เจ้ามีปัญหาอะไรกัน อย่าโอหังให้มันมากนักนะฉินหนาน เจ้าหัดรู้จักที่ต่ำที่สูงไว้ซะบ้าง โอหยางจุนเป็นถึงบุตรชายของประมุข เจ้าจะสังหารเขาไม่ได้นะ ไร้สาระซะจริงๆเลย คิดว่าอยู่ขอบเขตทรราชแล้วจะพูดอะไรก็ได้อย่างนั้นหรอ จงจำไว้ว่าคนอย่างเจ้าไม่อยู่ในสายตาของข้าสักนิดเลย โอหังนักนะ เจ้า ไร้ยางอายสิ้นดีจริงๆเลย ข้าจะจัดการกับเจ้าเอง ข้าก็จะช่วยท่านด้วยอสูรพยัคฆ์มังกร หน่อย โอหยางจุน หากเจ้าจะโทษใครในเรื่องครั้งนี้ เจ้าก็จงโทษตัวเองซะเถอะนะ เจ้าเป็นคนก่อเรื่องขึ้นทั้งหมดเอง ชึก เฮ้ นี่เจ้ากล้ามากนักนะ เจ้ามันบังอาจมากเกินไปแล้ว ไม่คิดเลยว่าแผนการแย่งชิงคัมภีร์จักรพรรดิมนุษย์จะต้องมาพังลงเพราะมดตัวน้อยๆอย่างเจ้า ไม่จริง ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม ลมปราณนั่นมันขอบเขตทรราชนี่ อย่างนี้นี่เอง แสงที่โจมตีข้าเมื่อตอนนั้นมันคือร่องรอยของขอบเขตทรราชอย่างนั้นหรือ แม้ว่าเจ้าจะอยู่ในขอบเขตทรราชแต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้รังแกข้ารับใช้ของเราจงจำไว้ ครึ่งก้าวสู่ขอบเขตทรราช ฉินหนานเจ้านั้นทำถูกแล้วแหละ ฉินหนานเจ้านี่มันปีศาจชัดๆเลย ข้าละสะใจยิ่งนัก คนแบบนั้นตายได้สักที ฉินหนานหากเจ้าจะสับร่างของมันอีกข้าให้ยืมกระบี่เอาไหม พวกเจ้านั้นกล้ามากนักนะที่ว่าร้ายบุตรชายของข้า ในฐานะประมุขข้าจะประหารพวกเจ้าเอง โออย่างบ้า หยุดซะ นี่มันไม่ใช่เวลาไปสนใจมดปลวกพวกนั้น สิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราในตอนนี้คือคัมภีร์จักรพรรดิมนุษย์นะ เกาฉานมอบคัมภีร์จักรพรรดิมนุษย์มาให้กับข้าเดี๋ยวนี้เลย นี่เจ้าฝันไปอยู่อย่างนั้นเหรอ นี่พวกเจ้าทั้งสามคนมาช่วยข้าเดี๋ยวนี้ หากขัดขืนขึ้นมาคงจะรู้นะ คงไม่ต้องให้ข้าพูดอีกนะว่าจะเจอกับอะไร แย่แล้ว คิดหนีอย่างนั้นเหรอ ทักษะผนึกเจ็ดอสูร ฟริว ผนึกลมปราณชั่วนิรันดร์ นี่พวกเจ้ากักขังพวกข้าอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกขี้ขลาดหากแน่จริงก็มาสู้กันตัวต่อตัวสิ กล้าดียังไงถึงมากักขังพวกข้า